สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพต้นใบอ่าแผนภาพต้นใบคืออะไร คือจัดข้อมูลค่ะ เป็นกลุ่มๆ เป็นช่วงๆนะคะ โดยแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนที่เป็นต้นแล้วก็ส่วนที่เป็นใบ อย่างเช่น ครูยกตัวอย่างนะคะ เก้า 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 ค่ะ ส่วนที่เป็นใบก็คือส่วนที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยที่นี้คือ เก้า เพราะฉะนั้นใบก็คือ เก้า เก้า ตัวนี้ที่ครูเน้นด้วยสีม่วงนี่ ต้นค่ะ ที่เหลือจะกลายเป็นต้น ต้นก็คือ เก้าสิบเก้า ยกตัวอย่างเพิ่ม เก้า เก้า อ่ะ เก้าสิบเก้า ใบคือ เก้า ตัวหลังถูกไหมคะ หลักหน่วยคือใบค่ะ คือ เก้า เพราะฉะนั้น เก้า ตัวหน้าก็จะกลายเป็นต้นแบบนี้นะคะ รู้จักต้น รู้จักใบ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย เป็นน้ำหนักของนักเรียนค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบ คน และเขาก็กำหนดน้ำหนักมาให้เราอะนะ เป็นข้อมูลดิบทั้งหมด ยี่สิบ คน การสร้างแผนภาพต้นใบอันดับแรกเลยค่ะ ข้อมูลต่ำสุดคือเท่าไหร่ ลองกวาดสายตาแล้วตอบครูซิว่าข้อมูลต่ำสุดตอนนี้คือ สามสิบห้า สูงสุดคือ หกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นค่ะ น้ำหนักจะอยู่ระหว่าง สามสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด อ่า นะคะ สามสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะต้องมีการแบ่งกลุ่มกัน ตอนนี้ต้นของเราคือ สาม ถึง หก สาม ถึง หก ค่ะ เราต้องสร้างกลุ่มของข้อมูลกัน อ่ะ ขึ้นต้นด้วย สาม ช่วงค่ะ คิดเป็นช่วง ช่วงที่ขึ้นต้นด้วย สาม มีอะไรบ้าง สามสิบ ถึง สามสิบเก้า ถูกไหม ข้อมูลที่อยู่ในช่วงของ สามสิบ ถึง สามสิบเก้า เนี่ย ก็คือ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ไปเรื่อยๆ จนถึง สามสิบเก้า อ่า ช่วงที่ขึ้นต้นด้วย สาม ต่อไปช่วงที่ขึ้นต้นด้วย สี่ ค่ะ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า ต่อไปช่วงที่ขึ้นต้นด้วย ห้า ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า และสุดท้ายคือช่วงที่ขึ้นต้นด้วย หก ค่ะ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ทำไมเราต้องสร้างกลุ่มช่วงตั้งแต่ สาม ถึง หก คะ เพราะว่าข้อมูลน้อยสุดของเราเนี่ยคือ สามสิบห้า ต้นคือ สาม มากสุดคือ หกสิบเจ็ด ต้นคือ เจ็ด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสร้างกลุ่มของข้อมูลเนี่ย ก็จะสร้างช่วงที่ขึ้นต้นด้วย สาม ถึงช่วงที่ขึ้นต้นด้วย หก นั่นเองนะ ได้นะคะ ต่อไป ต่อไปมาเราจะต้องนำข้อมูลแต่ละตัวค่ะที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ยมาใส่ในช่วงมาแบ่งกลุ่มนะคะให้เรียบร้อยนะคะอย่างเช่น ตัวแรกค่ะตัวไหนใส่แล้วขีดค่านะ ตัวแรกค่ะสามสิบห้าอยู่ในช่วงไหน ช่วง สามสิบถึงสามสิบเก้า ใช่ไหมอ่ะครูก็ใส่สามสิบห้าลงไป ตัวต่อไปหกสิบสอง อ่าครูก็ใส่ในช่วงสุดท้ายเลยช่วงที่ขึ้นต้นด้วยหกนะคะสี่สิบเอ็ดอยู่ในช่วงนี้ นะคะนำข้อมูลมาใส่ในช่วงให้ถูกต้องสี่สิบสี่อยู่ในช่วง สี่สิบถึงสี่สิบเก้า แบบนี้เลยค่ะ นะทำได้นะคะทำได้อยู่แล้วไม่ยากเกินใจ ใส่ให้ครบทุกตัวตัวไหนใส่แล้วขีดค่านะเวลาทำมีสติค่ะจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ เออทำแบบเนี้ย ทำไปได้เลยครูคิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะทำไปได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ตัวไหนซ้ำก็ใส่นะคะ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด สุดท้ายค่ะห้าสิบสองนั่นเองนะคะอ่าแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมดกี่กลุ่มนะ ตอนนี้เราแบ่งได้ทั้งหมด สี่กลุ่มถูกไหมคะอ่าเติมลงไปแบ่งได้สี่กลุ่มนะแบ่งได้สี่กลุ่ม นำข้อมูลค่ะเมื่อเราแบ่งกลุ่มแล้วเรียบร้อยนำข้อมูลที่เราแบ่งกลุ่มมาสร้างแผนภาพต้นใบเริ่มจากการสร้างต้นก่อน มาตีเส้น สร้างต้นก่อนเลยค่ะ มา ต้น ใบ ไปดูซิต้นของเราเริ่มต้นจากอะไรนะ สามถึง หกเราก็ต้องตั้งต้นตั้งแต่สามถึงหกค่ะไล่ไปสาม สี่ ห้าแล้วก็ หก นะอ่าแล้วนำข้อมูลมาใส่เหมือนเดิมตัวแรกคือสามสิบห้าค่ะใบคืออะไรนะสามสิบห้านี่ใบคือห้าต้นคือสามเวลาใส่เขาจะใส่แค่ใบค่ะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของใบถูกไหมก็ใส่แค่ห้า ตัวไหนใส่แล้วขีด นะตัวตัวต่อไปค่ะสามสิบเจ็ดใบคือเจ็ดครูก็ใส่เจ็ดต่อไปเก้า เห็นไหมอ่าใบคือหลักหน่วยนำมาใส่ในส่วนของใบค่ะเวลาอ่านนะคะเขาไม่ได้อ่านแค่ห้านะไม่ได้อ่านแค่เจ็ดไม่ได้อ่านแค่เก้าแต่เวลาอ่านเขาอ่านต้นด้วยต้นคือสามใบคือห้าเพราะฉะนั้นค่านี้คือสามสิบห้า สามสิบเจ็ดแล้วก็สามสิบเก้าอ่านต้นก่อนแล้วถึงจะอ่านใบนะต่อไปค่ะสี่สิบเอ็ดครูก็ใส่แค่หนึ่ง ใส่ สี่ ศูนย์ หก ห้า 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 เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งแบบนี้เลยนะคะหลักหน่วยคือใบต่อสาม สาม ห้า หนึ่ง สอง อ่ะหกสิบสองครูใส่สอง หกสิบเจ็ด เจ็ด สุดท้ายคือ ศูนย์อ่าได้แผนภาพต้นใบแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะ เราใส่ข้อมูลต้นแล้วใบแล้วนะคะ จะสมบูรณ์เมื่อเราเรียงข้อมูลค่ะนะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากค่ะต้องเรียงด้วยนะอย่าลืมเรียงนะคะเรียงจากน้อย ไปมากอย่างเช่น ช่วงแรก ห้า เจ็ด เก้านี่เรียงหรือยัง เรียงแล้วถูกไหมเออเรียงแล้วเราก็ไม่ต้องแก้อะไรช่วงที่สี่ค่ะหนึ่ง สี่ ศูนย์เรียงหรือยังเนี่ย ยังยังไม่ได้เรียงเลยนะคะต่อไปเราต้องเรียงค่ะเรียงจากน้อยไปมากนะคะมา มาเรียงกันในข้อที่สามค่ะมาเรียงกัน แผนภาพต้นใบเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะต้นอ่ะสาม สี่ ห้าแล้วก็ หกอ่าใบ ใบในช่วงที่สามเนี่ยห้า เจ็ด เก้าเรียงอยู่แล้วนะคะ ช่วงที่สี่ค่ะก็ต้องเอาอะไรขึ้นก่อนนะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อ่าศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งอ่ะจะต้องมีการสลับนิดนึงนะคะแล้วไงต่อ สี่แล้วก็ห้า สามตัว สี่ แล้วก็ห้า สาม ตัวต่อเลย หก เก้า อ่ะหกแล้วก็เก้ามาช่วงที่ห้าค่ะเรียงข้อมูลของช่วงที่ห้าหน่อย ตัวแรกคือหนึ่ง สอง อ่าใส่ค่อยๆใส่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สองตัวแล้วก็ห้า สาม สองตัวค่ะแล้วก็ห้ามึนหัวหรือเปล่า สลับไปสลับมาสลับมายังไม่มึนนะคะอ่ะช่วงสุดท้ายค่ะหกสิบเรียงเลยศูนย์ สอง เจ็ดอ่ะ ศูนย์ สอง เจ็ดครูก็ใส่เลยศูนย์ สองแล้วก็เจ็ดเรียบร้อยค่ะสร้างแผนภาพต้นใบเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องหาก่อนนะคะขั้นตอนแรกข้อมูลน้อยสุดต่ำสุดคือเท่าไหร่นะคะเพื่อจะแบ่งช่วงแบ่งกลุ่มของข้อมูลแล้วนำข้อมูลเนี่ยมาใส่ในกลุ่มให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นสร้างแผนภาพต้นใบค่ะโดยที่ใบจะต้องทำไมด้วย เรียงเรียงจากน้อยไปมากนะคะอย่าลืมเรียงจากน้อยไปมากทำได้ทำได้ต่อเลยมาตอบคำถามกันค่ะสร้างแผนภาพเป็นต้องอ่านเป็นแปลความหมายได้นะคะมาดูซิได้หรือเปล่าในช่วงข้อมูลใดนะคะมีจำนวนข้อมูลมากที่สุด ช่วงไหนนะมีข้อมูลมากสุดเลย ช่วงนี้ไหมข้อมูลเยอะมากอะมากสุดเลยคือช่วงที่ขึ้นต้นด้วยสี่ค่ะเขาให้ตอบเป็นช่วงมันก็คือช่วงสี่สิบถึงสี่สิบเก้าแล้วช่วงไหนคะมีจำนวน มากที่สุดหนักกี่กิโลกรัมมีจำนวนมากที่สุด อ่านักเรียนหนักกี่กิโลกรัมคะที่มีจำนวนมากที่สุด เห็นห้านี่ไหม มีตั้งสามตัวเนี่ยซ้ำกันตั้งสามตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคือส่วนนี้ค่ะคือส่วนที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะก็คือเท่าไหร่ตอบห้าไหมคะ ไม่อ่านต้นด้วยต้นคือสี่เพราะฉะนั้น ตอบสี่สิบห้าค่ะเวลาอ่านอ่านต้นก่อนแล้วถึงจะอ่านใบจำนวนกี่คนคะ สามคนนะนักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำสุดค่ะ ต่ำสุดดูข้อมูลตัวแรกตรงนี้เลยคือต่ำสุดเวลาอ่านอ่านต้นด้วยสามสิบห้า สูงสุดค่ะตัวสุดท้ายเลยเพราะข้อมูลเราเรียงแล้วเพราะฉะนั้นน้อยสุดคือตัวแรกมากสุดคือตัวสุดท้ายค่ะเจ็ด อ่าน หกสิบเจ็ดนะคะหกสิบเจ็ดอ่าจำนวนกี่ จำนวนกี่คนนะ หนึ่งคนนะคะเขาถามว่ามีน้ำหนักต่างกันเท่าไหร่ สูงสุดกับต่ำสุดเนี่ยต่างกันเท่าไหร่นะคะก็เอามาลบกันค่ะหกสิบเจ็ด ลบด้วยสามสิบห้าจะได้ สามสิบสอง กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่มีน้ำหนักสูงสุดต่างจากนักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำสุดเนี่ยอยู่ สามสิบสอง กิโลกรัมค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าตัวอย่างแรกนะยังมองไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ ตัวอย่างแรกเป็นอย่างนี้เสมอเลยนะคะ เดี๋ยวทำต่อๆไปฝึกไปเรื่อยแล้วได้เองจริงๆ ตัวอย่างที่สองค่ะ เขาบอกว่าเป็นผลการทดสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียนมสองนะ คะแนนเต็ม ห้าสิบ ทั้งหมด สามสิบ คนค่ะ อ่า ให้คะแนนมาเลยนะคะ ทั้งหมด สามสิบ คน อันดับแรกให้สร้างแผนภาพต้นใบต้องทำอะไรก่อน หาข้อมูลต่ำสุด ข้อมูลสูงสุดค่ะ เพื่อกำหนดช่วงนะ ต่ำสุดเท่าไหร่ ลองกวาดสายตาแล้วตอบครูซิว่าน้อยสุดเนี่ยเท่าไหร่ข้อมูลตอนนี้ เก้า ถูกไหม สูงสุดค่ะ สี่สิบแปด อ่า ได้มาแล้ว ต่ำสุดสูงสุดนะคะ ต่อไปแบ่งข้อมูลเป็นช่วงๆค่ะ น้อยสุดเนี่ย เก้า สูงสุดคือ สี่สิบแปด อ่ะ เราต้องสร้างช่วง ช่วงแรกขึ้นต้นด้วยอะไรเนี่ย ไม่มีให้เห็นก็คือช่วงที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ คืออะไรคะ ศูนย์ถึงเก้า ไล่ไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายของเราก็คือขึ้นต้นด้วย สี่ ก็คือ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า นะ อ่ะ ไล่ไปค่ะ ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ สิบ ถึง สิบเก้า อ่ะ ช่วงนี้คือช่วงที่ขึ้นต้นด้วย หนึ่ง ต่อไปช่วงที่ขึ้นต้นด้วย สอง ค่ะ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า สามสิบ ถึง สามสิบเก้า สุดท้ายค่ะ ต้องเป็นอะไร ช่วงสุดท้ายขึ้นต้นด้วย สี่ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า อ่ะ ครูเว้นไว้ให้สองบรรทัดนะคะ เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงนี้ อ่า แบ่งออกเป็นกี่ช่วงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่วง อ่ะ เราก็เติมไป ห้า ช่วง ได้แก่อะไรบ้าง จากนั้นค่ะ นำข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยนะ ข้อมูลดิบที่เขาให้เรา เรามาเนี่ย มาเติมในช่วงแต่ละช่วงให้ถูกต้อง แล้วก็ให้ครบทุกตัวนะคะ มา มาเลย ตัวแรกค่ะ ตัวไหนใส่แล้วขีดค่าไปเลยเนาะ จะได้ไม่ลืมค่ะ จะได้ไม่สับสนด้วย สามสิบสอง อยู่ช่วงไหน ช่วง สามสิบถึงสามสิบเก้า นะ ต่างคนต่างเติมไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันทุกคนทำได้อยู่แล้ว สี่สิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบสามจะหยุดวิดีโอไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาตรวจคำตอบกันได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูก็ทำไปเรื่อยๆ สามสิบหก สามสิบสอง ยี่สิบห้า สี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบสาม สามสิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบห้า สิบ ใส่ให้ถูกช่วงนะคะ มีสติเวลาทำอะนะ เก้า สิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบห้าเนาะ ตัวนี้สี่สิบห้านะคะ อ่ะ สี่สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบแปดค่ะ อ่า เรามาเขียนแผนภาพต้นใบกันค่ะ เราจะสร้างแผนภาพต้นใบ เราก็ต้องเริ่มจากการสร้างต้นก่อน แล้วถึงจะใบถูกไหมคะ ต้นเราเริ่มต้นที่อะไรให้ไปดูช่วงค่ะ ช่วงแรกเนี่ยคือศูนย์ถึงเก้า ต้นคือศูนย์ ต่อไปค่ะ สิบถึงสิบเก้า ต้นคือหนึ่ง ถูกไหมคะ เพราะมันขึ้นต้นด้วยหนึ่ง ต่อไปค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ต้นคือสอง เพราะขึ้นต้นด้วยสอง แบบนี้ค่ะ ไล่ไปจนสุดท้ายเลย สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ก็คือช่วงที่มีต้นเป็นสี่นั่นเอง อ่ะ ครูไล่มาแล้วนะคะ ไล่มา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นค่ะ นำใบมาใส่ ตัวแรก เก้า ครูก็ใส่ เก้า ถูกไหม ใบ อ่ะ ครูใส่ เก้า ตัวไหนใส่แล้วขีดนะคะ อย่าลืมว่าในการใส่ใบเราจะต้องทำไมด้วยคะ เรียงจากน้อยไปมาก อ่า เราเรียงเลย ข้อที่สองเราเริ่มคล่องแคล่วแล้ว เราเรียงเลยค่ะ เรียงจากน้อยไปมากนะคะ มาต่อค่ะ สิบเก้า ครูก็ใส่ เก้า แต่ทำไมน้อยไปมาก ครูใส่ศูนย์ก่อน อ่ะ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ เก้า อ่า เรียงเรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า น้อยสุดคือ ยี่สิบสอง ครูใส่สอง สี่ ห้า สองตัว สุดท้ายคือ แปด อ่า ช่วงที่สามค่ะ สามสิบถึงสามสิบเก้า ตัวแรกค่ะ น้อยสุดคือ สามสิบสอง มีกี่ตัวนะ สองตัว อ่ะ ครูก็ใส่สอง สอง สามสิบสามค่ะ มีไหม มีสองตัว อ่ะ ครูก็ใส่สามสิบสาม ตัวต่อไป สามสิบสี่ ก็สองตัว สี่ สี่ ห้า มีไหม สามสิบห้า มีหนึ่งตัว ครูใส่สามสิบห้า สามสิบหกค่ะ สามสิบหก สองตัว ครูใส่หก หก สามสิบเจ็ด อ่า สามสิบเจ็ด มีหนึ่งตัว สามสิบแปดค่ะ หนึ่ง สอง สามสิบแปด สองตัว แล้วก็สามสิบเก้า สุดท้ายละ อีกสองตัวแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเรียงไป ตัวไหนใส่แล้วขีดเรียงลำดับจากน้อยไปมาก สุดท้ายช่วงที่สี่ สี่สิบถึงสี่สิบเก้านะคะ ตัวแรกน้อยสุดเลย สี่สิบ ครูใส่ศูนย์ สี่สิบเอ็ด หนึ่ง สี่สิบสอง สอง สี่สิบ สาม สาม สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แล้วก็สี่สิบแปด ตัวสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ สร้างได้เนาะ ไม่ยากเกินใจค่ะ เปิดไปใบงานหน้าต่อไปเลยค่ะ สร้างแผนภาพเป็นอ่านได้แปลความหมายได้นะคะ มา อาจจะต้องมีการพลิกหน้าบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าคำถามมันอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ มา ภาพที่เราสร้างมานะคะ มาตอบคำถามกันเลย ในช่วงข้อมูลใดค่ะ ช่วงคะแนนไหน มีจำนวนข้อมูลมากที่สุดมา ไปดูแผนภาพกัน ช่วงไหนนะ มีข้อมูลมากที่สุดเลย ช่วงนี้ถูกไหมคะ ช่วงค่ะ ตอบเป็นช่วง ช่วงที่ขึ้นต้นด้วยสาม ก็คือ สามสิบ ถึง สามสิบเก้า มาใส่เลย สามสิบ ถึง สามสิบเก้า ต่อเลยค่ะ นักเรียนที่สอบได้คะแนนต่ำสุดค่ะ แล้วก็สูงสุด มาดูกันเลยต่ำสุดสูงสุด ข้อมูลมันเรียงแล้ว เพราะฉะนั้นต่ำสุดก็ต้องเป็นตัวแรกนี่แหละ คือ เก้า สูงสุดคือ แปดไหม สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบแปด อ่านต้นด้วยนะคะ ไม่ใช่แปดเฉยๆ อ่า มาใส่ค่ะ ต่ำสุดคือ เก้า สูงสุดคือ สี่สิบแปด และได้คะแนนน้อยกว่า สิบ ค่ะ มีกี่คน น้อยกว่า สิบ สิบ คือตรงนี้ น้อยกว่า สิบ มีแค่ตัวเดียวก็คือคนที่ได้ เก้า เพราะฉะนั้นเขาถามว่ากี่คนค่ะ เราก็ตอบเลยว่า หนึ่ง คน เรียบร้อย ง่าย ทำได้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนครูเก่งอยู่แล้ว แล้วเจอกันเรื่องต่อๆไปนะคะ